ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนครับเก็บของฟรีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีที่ว่านี้ไม่จำกัดจำนวนนะ และเก็บได้เพียงแค่ 3 วันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะ กับไอเทมฟรีอย่าง Aquaria Monitor Head The Knocks นะครับ หรือว่าชื่อไทยคือหัวตรวจสอบ Aquaria ไม่ชัวร์ว่าทำไมชื่อไทยเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งไอเทมนี้เนี่ย คือผมมองว่ามันแอบหลอนนิดหนึ่งนะ แต่ใครที่ชื่นชอบครับก็สามารถไปเก็บกันได้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ครับเป็นไอเทมที่เป็นของศิลปินนะครับ หรือวงอย่าง The Knocks ที่มาเล่นนะครับใน The Block ครั้งนี้นะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้ครับที่ในเกมนี้เลย กับเกมอย่าง The Block เช่นเดิมนะ ซึ่งคุณสามารถเก็บได้ครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 15 นะธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่จะเก็บรีบเก็บนะครับ คุณมีเวลาวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บของฟรีในเกมนี้ครับให้กดที่ปุ่มด้านขวามือนะตรงมือถือนะครับ จากนั้นครับกดปุ่ม The Knocks ตรงนี้ มันจะมีขึ้น3 Challenge ด้วยกันนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าทุกคนเป็นไหมนะ Challenge ที่ 3 ครับ ผมได้ติ๊กถูกไปแล้ว ไอที่กดไลค์3ครั้งตอนเป็น DJ ใครที่ทำของ Creator Challenge ครั้งก่อนน่ะหลายคนตรงนี้เนี่ย มันจะมีติ๊กถูกแล้วนะครับ น่าจะบั๊กเซิร์ฟเวอร์หรือบั๊กเกมนะ แต่ใครที่เข้าเกมนี้มาครั้งแรกนะครับ หรือว่าไม่ได้มาครั้งก่อน ตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่มีติ๊กถูกนะ เพราะฉะนั้นต้องทำ quest นี้ด้วยนะครับ ซึ่ง3 quest ที่ว่าครับก็มีดังนี้ครับคือ 1. เล่นเป็น DJ นะครับ Full Track พูดง่ายๆว่าเป็น DJ เล่นเพลงครับ จนจบเพลงนะครับ ถึงได้ตัวของ challenge นี้ไป challenge ที่ 2 ครับก็ขนาดเป็น DJ เช่นกันนะครับ คือได้รับกดไลค์ครับ 3 ครั้งนะ ในขณะที่คุณครับเป็น DJ อยู่ quest สุดท้ายครับคือเข้าร่วมคอนเสิร์ตนะ ซึ่งคอนเสิร์ตครับจะจัดนะครับ 3 วันนะคือ 13 14 15 สุดสัปดาห์นี้ครับบวกวันจันทร์นะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยจะ rerun นะประมาณ 1 หรือ 2 ชั่วโมง ผมไม่ชัวร์นะว่า rerun เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าครั้งก่อนมัน rerun เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง ครั้งนี้ก็น่าจะ rerun ครับ 1 ชั่วโมงเช่นกันนะครับ ซึ่งวิธีการทำ quest ครับของฝั่ง DJ นะ Full Track กับกดไลค์3ครั้งนะครับให้คุณกดตรงมือถือ ปุ่ม Music จากนั้นครับกด Discover เพลงนะครับ เอาเพลงหมวดไหนก็ได้นะไม่จำกัดนะครับ จากนั้นกดครับหมวดหนึ่ง ผมเลือก Lo-Fi Beat นะครับ แล้วก็เลือกเพลงครับ ผมเอาเป็น Pumpkin Lo-Fi กดปุ่มบวกครับ เรียบร้อย จากนั้นไปที่ Library ครับ มันจะมีปุ่ม Set List อยู่นะครับ กดตรงนี้ จากนั้นครับกด Join DJ Queue เพื่อ จอนคิวนะครับการเป็น DJ ต่อนะครับบนเวทีนะกดตรงนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะถ้าไม่ขึ้นให้มากดตรงนี้ครับมันจะมีกด3จุด จุดที่2ก็คือตรงปุ่มหน้าจอเนี่ยครับได้เหมือนกันหรือตรงปุ่ม E ตรงนี้นะครับใครเล่นมือถือก็มาตรงนี้ได้นะครับถ้ากดไม่ติดนะซึ่งคิวคุณครับมันจะขึ้นบนหน้าจอนะครับตรงนี้มันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับจากนั้นก็รอครับจนกว่าจะถึงคิวคุณนะครับเล่นเป็น DJ นะครับ อันนี้คือตัวละครผมเตี้ยมากนะอยู่ตรงฐาน DJ นี่มองแทบไม่เห็นเลยนะครับเห็นหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำในเซิร์ฟ VIP ได้ไหมมันทำได้นะครับทำได้แต่ว่าไอ้ quest กดไลค์อ่ะคุณต้องหาเพื่อนมาช่วยกดนะ3คนถึงสามารถได้ quest นี้ได้นะครับผมไม่ชัวร์ว่ามันทับซ้อนไหมนะอันนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่งใครที่ทราบก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับใครมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนครับมาช่วยกดไลค์ได้นะเพื่อให้ quest นี้เนี่ยมันเสร็จเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ทำ quest นะครับเสร็จไปแล้วนะ2 quest ครับก็คือเล่นเป็น DJ กับได้รับกดไลค์นะครับ3ครั้งครับขณะเป็น DJ ผมย้ำนะว่า quest ที่2อันนี้ครับทุกคนเนี่ยที่ไม่ได้มาสัปดาห์ก่อนตรงนี้จะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปทำก่อนนะอันนี้คือผม skip เนื่องจากผมได้ไปแล้วนะครับแนะนำว่าไปเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนเยอะหรือชวนเพื่อนครับมา3คนมาช่วยกดไลค์ก็ได้นะครับทำในเซิร์ฟ VIP ก็ได้จะเหลือแค่1 quest ครับก็คือ quest ที่ชมคอนเสิร์ตซึ่งมันยังไม่จัดครับ คือผมอัดคลิปนี้ก่อนนะครับ1วันนะเพราะฉะนั้นก็รอไปนะครับย้ำนะว่าคอนเสิร์ตนะครับต้องมาดูด้วยนะครับเพื่อรับของฟรีนะครับผมขอไม่โชว์อะไรนะไม่งั้นเดี๋ยวมัน spoil สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคลิปนี้ครับมีเท่านี้ครับสวัสดีครับผม